ไง เคยร้องนั้นนะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ถ้าตามเมโลดี้มันแล้ว
ต่อไปน่าจะเป็นค่าแก้รอแล้วนะ
มันก็จะร้องยาก ขอบคุณครับ
มาลัยออนไลน์นะคะ ฝากย่าหมูมอบให้นะคะ
คนสวยใช่ไรของพี่
เออ
ไหนป๋าแต่ง ช่วงนี้เขามี passion เขาแต่งเรื่อย
พรุ่งนี้น้องไม่มีงานนะคะพรุ่งนี้หนูหยุดหนึ่งวันหามาลัยสามสามสามงานนะ
เพลงเขา ขอบคุณครับแม่ จ้าได้เลยจ้ะแม่ขอบคุณครับ
มงกุฎพี่ลินนะคะ วันนี้มงกุฎของพี่ลิน
แม่นั่งมั้งยังเนี่ย
<laughs>
เดินโอ้โหพี่เมื่อกี้เดินออกไปนู่นรอบนึงเดินกลับมา
โอนแล้วพันห้า ขอบคุณแม่สุนะ
นั่นแหละ
พี่ลิน
เก้าอี้บานเลยแม่เราเลือกนั่งสักตัวสิแหละ สบายทุกตัวแหละ
อ่ะอันอัน
เป็นห่วงไงเป็นห่วง
อัน อัน
เห็นสิอยู่ในสายตาตลอดแหละโอ้โห เออ เห็นตลอดจ้า
อัน
ผมครับฮะ แม่เล็กอยากอุ้มหลาน อ่ะดิหลานเธอมาเดิน
ไม่นี่พี่หนูนาเดินไปเลย สารวันลำวงให้ที
ครับผม เพลงอยากอุ้มหลาน
เขาขอมาหนึ่งพัน
คุณแม่พี่อยากอุ้มหลานอยู่เนี่ยแม่ ใช่ปะเนี่ย มาฟังใกล้ๆสิหนีไปไหนไกลล่ะ มาเร็ว จับมือด้วย
จับมือด้วย
เพลงเมื่อกี้ถูกไหมเพลงเมื่อกี้ถูกไหมถูกไหมนะ
เพลงอะไรนะ เขาขอเพลงอะไรนะ
คุณแม
อุ้มหลาน่อ่ะ
พี่อยากอุ้มหลานบนพี่ทุกวันสงสารแกเต็มที่
ขอสองคน
เร่งให้พี่
คนละพันได้แม่อุดมศิลป์เดี๋ยวจัดให้
เป็น เป็นฟ้า ให้รีบพี่มามีทายาท
ให้เขาถ่ายรูปก่อน
เร็วไว ฮะ ใครล่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องที่สุดใครก็ไม่รู้เนาะ
ให้โชว์กล้อง
นานมากแล้วนะอันนี้รูปใหม่ถ่ายรูปใหม่เลยเอาไม่ถูกจริงไหมเนี่ยทำไมอ่ะ
เปิดหาอะไรไม่ได้
อ๋อรูปนี้นานมากเพราะว่าแม่อนุรักษ์ไว้ รูปหนูนะใช้คำว่าอนุรักษ์ หนูไม่ใช่กรมป่าไม้นะ อ่ะแม่ถ่ายแล้ว
อ่ะเร็วดิ
ถ่ายแล้ว โทรศัพท์ใครเนี่ย แม่มาแม่
อย่าลืมนะ
อ้าว
เออ
คุณได้ไหมเพราะว่ารูปรูปแกรูปเก่าแล้วนะรูปแล้ว อ่ะมองกล้องนะ
อ๋อ ข้างนอกอ่ะ
จ้า
ขอเพลงเลยสี่ทุ่มกันนะปาคนก็เลยไม่เข้ามา
ขอบคุณครับแม่ รักมากเลยเนาะ ฮะ ใครซักกางเกง
ใครบอกอันขึ้นสี่ทุ่ม
ป๋าซัก
ข้างนอกเขาบอกอันขึ้นสี่ทุ่มก็เลยไม่เข้ามากัน
แม่ไม่ซัก ขอบคุณครับอ่ะ
สารวันลำวงเร็ว
ฮะ
สารวันลำวง
สารวันลำวงด้วยไลฟ์สดนะ
ได้สองพันเลยเร็วๆได้สองพันเลยเลย
โอ้
แม่ลงสมุดไปสองพันตังแบงค์พันหนูหมด
ฟังพี่ โอ้
ลงไปเลยค่ะ แม่หนูขอลงไปรวมเป็นค่าแก้รอนะคะ
ย
เพราะว่า
ยืนด้วยเหรอ
แบงค์พันหนูหมด
แล้วกัน โอ
โอ้
้
ย
ย น้อยอ่อนแอนแม่นมิ่งสาวสวรรค์สารวัตตาคมสง่าสมทนอนอ
แม่อุดมศิลป์หนึ่งพันแม่สุหนึ่งพันนะคะขอบคุณมากๆนะแม่นะ อ่าดนตรีเองด้วย
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเอ้ย
เตี้ยลงสารวัน ขอบคุณนานปิด
เตี้ยลงแล้วฟังพี่สิเดียวเพลง เอาจบเพลงกัน จบเลย
พอแล้ว
ไม่จบนะ
พอแล้ว
อ่าลุกขึ้นอ่าลุกอ่าลุกลุกนะอ่าสารวันลุกขึ้น
สารวัน ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน
ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน ลุกขึ้นก่อนสารวันเอ้
เออ
ย
สาแก่ใจแม่ยังเออ
สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังหน่อยสารวันเอ้ยสารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน
คุ้มมาก
ครบแล้วนะ นะ ครบทุกทิศแล้วนะ
เอ
ผู้ชนะสิบทิศเนี่ย
อ
อ่ะปิดจ็อบกันครับ
ใส่แก้รอกันนะคะยอดเมื่อกี้คนละพันนะคะหนูใส่แก้รอนะแม่นะตอนนี้ยอดแก้รอมีเท่าไหร่คะ
เก้าพันแปด
เก้าพันแปดร้อยนะคะ
หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจ
เดี๋ยวตูดเสีย
เธอ เราไม่ได้เจอ
เก้าพันแปดร้อยนะคะขอบคุณแม่อุดมศิลป์กับแม่สนธยานะให้หมื่นหนึ่ง
มาหลาย
หมื่นหนึ่งพอดีนึกว่าให้หมื่นหนึ่งตกใจเลย ได้หนึ่งหมื่นบาทแล้วนะคะแก้รอนะคะ
เดียว
ขอบคุณพี่จิ๋มด้วยนะคะ
จะให้ไหมให้เพิ่มไหม
มันได้เรื่อยๆค่ะ ขาดหมื่นหนึ่ง เมื่อกี้หันมาให้หมื่นหนึ่ง ควักควักไม่ถูกเลยอ่ะจะให้อ่ะ
จะอกลักน้องจดจดจ้องจ้องที่กล้าเผยใจ
เมื่อกี้กดมาหมื่นหนึ่งอะหมดอะ แต่ไม่มีตังค์ติดตัว
จะบอกแบบไหน
เอาไหมเอาที่พี่ไหม
เรื่องเรียนพอ
เอาไหม
ไม่ไม่ต้อง
ผ่านแต่เรื่องรักออก
หยุดต้องสองวันก็หยุดต้องวัน ไม่เอา
ไม่ได้ ที่จะรอวิชาหัวใจ แก อย่างไรช่วยบอกเถิดนา
ยอดหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครจะเพิ่มเติมก็แจ้งมานะแม่นะ
มาตอกย้ำให้หนาว
วันนี้สนุกสนานกันไปนะคะ สนุกจริงนะแม่
อยู่ไหน
แม่ข้างนอกเขาบอกว่า
บอกได้ไหม
เขาจะซื้อตั๋วเข้ามาเขาบอกไรอันร้องสี่ทุ่มเขาก็เลยไม่ซื้อตั๋วเขารอซื้อสี่ทุ่ม
เอ้า หมายกันสักหน่อยการ
คนก็เลยน้อย เขาหลอกทำไมวะ
ที่ยังไม่มีใครนะ
เนี่ยเขาเพิ่งเข้ามานั่งเนี่ยเขาบอกข้างนอกบอกว่า
ฉันจะไปหา
ไรอันจะร้องสี่ทุ่ม่
แค รอ
ใช่เขานึกว่าอันร้องสี่ทุ่มเขาเลยไม่เข้ามา
จะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนก็ผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แน่อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ
ขอบคุณยอดในไลฟ์สดวันนี้นะคะ น่าจะอยู่ประมาณ อันนี้หนึ่งหมื่นใช่ไหมไอ้นู่นก็อีกหมื่นกว่าบาทอะ เดี๋ยวรอพี่ลินเคลียร์
มาตอกย้ำให้หนาวใจ
โอ้ยจะไม่ได้ไอ้ไลฟ์ไม่ได้ไปเยอะนะ
ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา หาไม่ยากเลยส่ง location หมายกันสักหน่อยการดา
หาไม่ยากเลย
ที่ยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา แค่รอ ส่ง location หมายกันสักหน่อย
แม่ตุ๊ก
การดา
ไปให้แกรอ
ยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบ เธอ
อ่าวันนี้ให้มาปางเป็นคนมอบแก้รอนะคะหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ขอบคุณครับ นะฮะ